เออมันเด้
สวัสดีนะทุกคน
มันเด้มันเด้หมาป่าโจมตีหมาป่าโจมตี หมาป่าโจมตี เฮลมีเราใกล้ตายแล้ว
ใครเหรอ
อ๋อค้างง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ สวัสดีนะทุกคน วันนี้พวกเราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Rune Slayer นะทุกคน ซึ่งจากคลิปที่แล้วที่เราบอกว่าพวกเราจะเป็นเวล 20 Pro เพราะว่าเวลนั้นช่วยพวกเรา progress มากใน Rune Slayer นะทุกคน ก็คือในคลิปนี้มากินเลยตอนนี้อัดยูนดี ก็คือในคลิปนี้นะทุกคนพวกเราจะแข็งแรงขึ้นในการทำ mission นะ ก็คือเดี๋ยว ในคลิปนี้พวกเราจะ craft อาวุธใหม่ๆ หรืออะไรแบบนี้นะทุกคน แล้วก็ level up แต่สิ่งสำคัญสุดคือตอนนี้ level up แล้วก็แข็งแรงขึ้นนะทุกคน ซึ่งกดไปที่ mission ของเธอดิมดี้ ซึ่งตอนนี้พวกเราต้องการฆ่าหมาป่า แบบนี้ แบบทุกคนเพิ่งเริ่มคลิปเองพวกเรา ก็โดนโจมตีโดยพวกสัตว์ป่าพวกนี้
โดนกระแทก
โดนโจมตีไปโดยหมูป่า
อุ้ย ดู
อะไรอะจำได้ปะไปแล้วมันได้ไปแล้ว
อีกตัวนั้น
ไอ้บอสตัวเนี้ย ค่าก็ปันก็ยากปานกลางอยู่ แต่ก็คิดไปคิดมารู้สึกเปลืองเวลาแล้วเนาะใช่ไหมเนี่ย เพราะมันไม่ค่อยให้ drop อะไรดีๆเลย โอเคมาเปล่าอ๋อไม่ของคนอื่น ค่าหมาป่าของคนอื่นนะปะ
นับไม่นับดิเพราะไม่ได้อยู่ปาร์ตี้ด้วยกัน อุ้ยน่าใหญ่หมาป่าขอหน่อย
เอ้ยเอ้ยหมาป่า เฮ้ยมันสัตว์เลี้ยงคนอื่น หนีมินดี้มันสัตว์เลี้ยงคนอื่น
หมูเด้งมันไม่ยอมไป
เร็วเร็ว โอเคโอเคปลอดภัยแล้ว หมาป่ามันน่าจะอยู่ตรงนี้นะมั้งมันดีมาเร็ว
อะไร
เดี๋ยวนั่นไงหมาป่ามันดีหมาป่าไปเร็ว มันดีแม่จำตี เร็ว โอเคเดี๋ยวทำ mission นี้แล้วเสร็จแล้วก็น่าจะ level up นะ yes ไป ไปทำดีตามเรามาเร็ว
ย่อย
เดี๋ยวเรากลับไปที่เมืองแล้วก็ เดี๋ยวไปเคลมรางวัล ไอ้จานหนึ่งก็อาจจะไม่ level up หรอกอ๋อlevel up level up แต่เดี๋ยวเราจะไปทำ quest ในไอคนนั้นน่าจำได้บ้างมันที่มันมี NPC คนหนึ่งที่ให้ quest พวกเราอะ ถ้าทุกคนไม่รู้ว่า NPC คนนั้นคือคนไหนก็ไม่เป็นไรนะทุกคนแต่ว่า เดี๋ยว พวกเรากลับไปที่หมู่บ้านกันก่อน แบบไม่ได้แบบ เห็นปะ ปะเนี่ยกลับมาถึงแล้ว ปะ ก็อยากได้ skill ใหม่อยู่เหมือนกันนะแต่ตอนนี้เรา broke ไป เป็นเถอะ ไปแล้ว จำได้ว่าไอ้ Goblin Champion ที่สัตว์พวกเราไปเลย ขึ้นมาแล้ว ไปไม่ได้ปะ ไป ไป มาคนนี้กัน Yes level up Yeah มาดิมาดูกันแล้ว
อีตัวเนี้ย โอ้ย
ไม่มันดีเขาไม่ใช่ คนนี้นั่นแหละมาแล้วมันดีคนนี้นั่นแหละมารับ quest จากคนนี้นั่นแหละเอาชื่อว่าคลิฟมันดีเขาไม่ใช่ ตัว ogre เหมือนเธอ
ไม่ใช่ตัวอะไรนะ
เขานั้น ไม่นี่นายอยู่ตรงนั้น เราเห็นว่านายกำลังทำดีอยู่เลยนายคือใครเหรอเราคือ Guild Master ของเวชไรเรามาเพื่อที่จะมาเรเวนที่หมู่บ้านของคุณ มา โอเคเขาต้องการมันมีสัตว์ประหลาดยักษ์ที่สีขาวแล้วถ้าเกิดทุกคนถ้าเกิดคุณงงเดี๋ยวคุณไปที่ church ก็คือโบสถ์แล้วก็พวกเขาอาจจะมีคำตอบให้คุณแล้วคุณทำอะไรอยู่ใน ภูเขาเหรอเดี๋ยวคุณก็เห็นเองอะไรนี่แหละเราไม่รู้โอเคไป ทำเสร็จแล้วนี่มันดีหรือเปล่าทำเสร็จแล้ว กลับมา ทำ quest เสร็จแล้ว instant complete เลยไปหาเขาบ้าง โอเคนี่คือรางวัลของคุณคุณได้ทำ quest อย่างเราคุณจะทำ quest อีกอันหนึ่งหรือเปล่า อะไรไม่ต้องเธออาวุธเธอดีอยู่แล้ว โอเค task แรกของคุณก็คือไปที่ตรงไปที่ถ้ำของกอบลินแล้วก็ไปฆ่าหัวหน้าของพวกเขา โรมดี้ทำมากินอะไรตอนนี้มาแล้ว
โอ้ย
ก็คือพวกเราต้องฆ่ากอบลินโอเคไปไปไปเดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเราปลดล็อก skill ใหม่ ไปดิไปดิเธอรับ quest ยังอ่ะ
รับเลี้ยว
ดิไหนๆก็แล้วมารับ quest ตรงนี้กัน เดี๋ยวมันรับ mission กันแล้ว
อืม
ฆ่าหมาป่ามาตรงนี้ฆ่าหมาป่ารับยัง หมาป่านะ หมาป่า
วอฟอ๋อนี่ไงนึกว่ากระต่ายทำไมมันเหมือนกระต่ายอ่ะ
Wolves มันเมื่อกี้หันหัว แล้วถ้าเธอเห็นกระต่ายก็นั่นแหละ wolf เพราะว่ามันไม่มีกระต่ายในเกมนี้แล้วก็ กอบลินเอากอบลิน แล้วก็เอาหมูป่าหมูป่า
กอบลินใจดีเลย
หมูป่าไม่มีหน้าปก บักมั้งโอเคก็คือเราต้องไป ไปเถอะ นี่ทางนี้ตามเราไปแล้ว ก็คือ gain damage reduction on successfully parrying โอเค initiative ไปไปไป focus training 2 search คืออะไร โอเค ไปไปไป ก็คือทุกคนเดี๋ยวพวกเราจะไปที่ ถ้ำของกอบลินแล้วก็ไปทำ quest ของ เขาชื่ออะไรนะ ทำ quest ของคลิฟมั้งเขาน่าจะชื่อว่าคลิฟแหละแต่ว่าเดี๋ยวพวกจะไปทำ quest ของคลิฟนะทุกคนเขาคือหัวหน้าของ Adventurers Guild
สัตว์เลี้ยงเธอเยอะจังเลยอ่ะ
ไม่ใช่เสลียงเรามันดิ แล้วก็เดี๋ยวพวกจะไปฆ่ากอบลินพวกนี้นะทุกคนแล้วก็ ทำ quest ให้เสร็จ กอบลินพวกนี้ไม่ได้ยากขนาดนั้น โจมตี โอเคเราทำให้กอบลินโจมตีมั่วๆละ ยังไงก็ตาม parry นะ เลย ลุย yes easy มากบะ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  แล้วตัวต่อไปดูดิเธอเห็นตรงนั้นไหม เธอเห็นตรงไปตรงเนี้ย ไม่ยืนตรงที่เราอยู่เนี่ยขยายออก ยืนตรงที่เราอยู่เธอเห็นปะ
เห็น
แบบมันดีค่ะตัวนี้ต่อ ไป โบเราเอา skill ออกตอนไหนนี่ ลุยเอาเลยง่ายกว่าที่คิดนะเราใช่ไหมดิ ง่ายกว่าที่คิดอะ แป๊บเดียวเดี๋ยวเธอก็เวล20เหมือนกันละไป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  ต่อสู้ก็ลด hunger อยู่เหมือนกันนะเนี่ยจำได้ว่ามินดี้ที่มันมีกอบลินอยู่บนเนี้ยจำได้ว่าที่มันมีอยู่อีกทางหนึ่งอะเดี๋ยวเราช่วยให้เธอดู goblin warrior 2ตัวฆ่าอย่างง่ายได้ พวกกอบลินมันง่ายอะ เอาเลย โอ้โอ้แต่เราก็ใกล้ตายละ โจมตีมาเลยมันได้โจมตีมาเลย ให้มัน target เธอบ้าง เย้ เราได้ raw goblin meat เดี๋ยวนะเรามี cook wolf meat ขอกินแป๊บหนึ่ง เรากินคุกกี้อะไรของเธอเร็วๆป่ะ อย่าลืมนะเราเล่นอยู่ดีเอ้ยเราเวล20แล้วนี่เราได้เราปลดล็อกอันนี้แล้วแหวนอะ แหวนที่เราได้จากบอสดูดิเราปลดล็อกแล้ว
อืม
เอามาทานอันนี้ เมื่อ Hyper Armor Active Damage Reduce เราไม่รู้นะว่า Hyper Armor Active ตอนไหนแต่ว่ามันที่เธอ level up หรือว่าอยู่ที่
อือฮึ
level up ดิ level up เลย เธอได้ Bow Mastery ใช้เลยเท่านั้นทำ damage เยอะขึ้น 10%กับธนูเดี๋ยวนะแล้วก็เอานี้อีกอันหนึ่งได้ปะ เดี๋ยวนะ ให้หยุดยิง เอาแบบนี้ ได้ปะ ได้ด้วย แล้วเผื่อกดยิงให้เธอเดี๋ยวนะ เอาอะไรออกดี อันดี้มันดี้ไปไปไป นี่มันมีคนหนึ่งยา
แล้วเขาด้วย
มินดี้ เออปล่อยเขา เดี๋ยวนะเราขอหนึ่งก่อน focus training โอเคไปไปไปมินดี้แต่เรามาอย่ายิง
อะไร
ไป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  เดี๋ยว เราไปต้องฆ่ากอบลิน15ตัวนั้นนี่ไงอย่าพึ่งนะมินดี้อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ รอเลยเลย ลุย Yes, yes, yes. อะไร Easy เหมือนกันนะเนี่ยพวกกอบลินอะเย้ไปไปไป แต่ goblin champion พวกเราฆ่าไม่ได้อย่างแน่นอนนี่มาเร็ว
อู อู อู
เดี๋ยวจะลงมาเร็วโรเธอไปไหนเนี่ยมินดี้ ข้างหลังเธอมินดี้เธอไปไหน
อะไรฉันแค่ไปดูอะไร
ตามเรามาเร็วมินดี้เธอลงมา
ไปไหน อะไร ฉันใช้ทางลัด
เนี่ยทางเนี้ยมินดี้ที่เราจะไป
เออ
เราไม่ค่อยมาที่ห้องนี้เลยนะแต่ก็
ฉันไม่เห็นเธอเคยมา
เออเลยเลย
อ่ะอะไร
ไหนๆก็แล้วอันนี้ ปาร์ตี้อย่าเพิ่ง เราปาร์ตี้เขาไม่ได้ไปเถอะนี้ ไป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  นี่ไงกอบลินกอบลิน ไปตาย มาเฮียหน่อย โนมินดี้ถอย บล็อกนานๆค้างๆบล็อกค้างๆโอเคดิมินดี้
กินเนื้อล่ะ
กินเนื้อ
ไหนอะ วัวมีเหรอ กินเนาะวัวมีดอะ กินได้เหรอ
Raw meat กินไม่ได้
เอา
bro
in combat
While hyper armor is active กลับมาก่อนอ๋อขึ้นไปก็ได้ เดี๋ยว โอเค โอเค กินเลย กินเลย
กินไม่ได้ in combat
ขอดูเลือดเธอหน่อย มินดี้ trade ไป อ๋อใช่ไหม เดี๋ยวเรารู้ว่าเธอจะฮิวยังไงแต่ว่า ตามมา trade แล้ว trade แล้ว trade แล้ว กด accept ทีนี้เราจะให้เธอ cook meat เธอให้อะไรเรามาก็ได้ ถ้าเธออยากฮิวนะ เดี๋ยวนะขอดูก่อนขอดูก่อน อยู่ไหนเนี่ย cook อยู่ตรงนี้ โอเคเอามาเลย เอาอะไรมาก็ได้เลย heavy leather อ่ะ โอเคมา แล้วเธอก็จะกินcook meat นะ เธอจะได้หิว เพราะว่าคิดไปคิดมาอาหารก็สำคัญมากเลยนะเนี่ย โอเค ก็คือพวกเราเหลือแค่ต้องฆ่ากอบลินอีก4ตัว โอเค เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวพวกเราก็ถึงเวล25แล้ว ก็คือเป้าหมายต่อไปของพวกเรา ไปไปไป ไปตามมาเราไปเลย ทางนี้ทางนี้ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราใช้ skill ก่อน ลุย yes ไปไปไป คราวนี้ไปดิทำได้ดีทำได้ดีต่อ อันนี้ตรงแรกเลยนี่ นี่ไง ไอตัวนี้อย่าเพิ่งนะ อุ้ย ไม่ work ด้วย
มันโจมตีเธอก่อน
เออเอาแล้วแหละโอ้ แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ย โอเคเลยอยู่แค่3ตัว ก็เดี๋ยวเราจะรีบ progress นะทุกคนจะได้ โอเคตอนนี้ละ แล้วจากนี้ขอกลับไปหมู่บ้านไปทำอาหารนะจะตายเหรอ ไม่เป็นไรวาร์ปเลยวาร์ปเลย ตายไม่ได้เสียอะไรหรอก เดี๋ยวนี้ถ้าไปทำอาหารเลยไปที่ทำอาหารน่ะ แล้วพอเดินเข้ามาหากอบลิน2ตัว เธอทำอาหารเรือนั้นน่ะไออันนั้นน่ะที่มันเรืองแสงอยู่อะ ไม่อีกอันหนึ่งอะมาถึง
ก็นี้
goblin meat ดีกว่าเอา
เนี่ย
goblin meat ดีกว่าเพราะว่า ไม่กอบลินมันตามลงมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะ Cook boar meat ทำไมเธอไม่มีเนื้อกอบลินนี่ไง ทำให้หมดเลยเออทำเนื้อให้หมดเลย
มีอะไรก็ทำให้หมดเนาะ อันนี้เนาะ
อืม
Cook hair meat
เออ prime meat ก็ดีอะ ดีสุดแล้ว
อันนี้ด้วย คุกอันนี้ด้วย
เราไม่รู้ว่า shield Scott Ring ทำอะไร Hyper Shield Active Damage Reduce เราไม่รู้นะว่า Hyper Shield จะมาตอนไหนแต่ว่า เดี๋ยว
เคมีหลายอันเลย
เราเล่นมาตั้ง9ชั่วโมงแล้วนี่โอ้โห ตายมาตั้ง32รอบ เยอะกว่าตอนแรกอะจำ quest คนนี้สุดแล้วนี่เรามีแพ็กเกจที่ต้องไปที่ Stable Master ที่ Ash Shrine North ใน Great Wood Forest คุณช่วยพาไปที่นั่นได้ไหม จะช่วยอย่างมาก
อ๋อ ตรงนั้นไง โอเค
เออขอรับด้วยขอรับด้วย
ตรงนั้นไง ตรงนั้นไง tree house อะ
อย่าเพิ่งนำนี่เราขอทำอาหารก่อน
อืม
<laughs> The tree house เออเดี๋ยวเราต้องทำ panther meat เออ goblin meat อะ เออ ดีแบบดีมันดี ไปไปตามมา ขึ้นมาตรงนี้มันดีมันดีข้างหลังเธออะ อ๋อเออเธอรออยู่ตรงนั้นก็ได้เราขอไปนอนพักผ่อนก่อน เอออยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ตัวมันดีตอนเนี้ยพวกเราเออไปที่เออ ตอนเนี้ยพวกเราไปที่ ให้พูดอะไรยังไงดีนะ ตอนนั้นตอนนี้พวกเราไปที่ถ้ำกอบลินกันก่อนไหม quest ใกล้เสร็จแล้วเอามาเร็ว แล้วแถมเขาให้กี่ XP เนี่ย
อีกหนึ่งตัว
เขาให้ตั้ง1,000 XP เลยนะเยอะอะ ไปไปเถอะไปที่ถ้ำกอบลินแล้วเดี๋ยว พวกเราก็ไปเพราะว่าถ้ำกอบลินมันก็อยู่ใกล้ๆป่าลึกอันนั้นใช่ไหมเด้
อืม
ไอป่าต้นไม้อะ เราไปที่ถ้ำกอบลินทำเสร็จแล้วก็ไปส่ง Jimmy's Delivery ซึ่งที่ไอบ้านต้นไม้อะน่าจะมี quest สำหรับพวกเราพร้อมแล้วนะ ก็จะดีเพราะว่าชุดเกราะอันต่อไปของเราต้องเวล25ส่วนชุดเกราะเธอก็เช่นเดียวเหมือนกันมั้งเราไม่รู้นะว่าถ้ามีชุดเกราะใหม่ๆหรือเปล่า
เช่นเดียวกัน
แต่ถ้าอาวุธอะ confirm ได้เลยแล้วตามมา โอเค วิ่งวิ่งวิ่งเออใช่หมาป่ามันดีมากเลยนะ เพราะมันขี่แล้วมันไปเร็วดีอะ Beaver level 14แล้วนี่
Beaver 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 beaver
ตัวนี้เลยเอาเลย ตัวเนี้ยที่โจมตีเรา เออเลยเลย ไม่มันฆ่าบีเวอร์เราบีเวอร์เรากากอะ เออทำเสร็จแล้วนะป้ามันได้ไปป้าทำเสร็จแล้ว
Beaver เรายังมีอยู่
ปันเถอะปันเถอะ
วัวมี
ทำเสร็จแล้วเราไม่รู้แป๊บเดียวกระเป๋าเต็มแล้วแต่ว่าไปเดี๋ยวพ่อไปที่ Ancient Shrine เออเออที่นั่นนั่นแหละ Heavy Leather ทิ้งอยากลากออกมาทิ้งมากเลยแต่ว่า อ๋อในการไป rank E ต้อง ทำ job ไปอีก2อันโอเคแล้ว ทำงานทำ job mission อะก็ง่ายอยู่เหมือนกันเนาะใช่ไหมดิ
อืม
แต่ Blox Fruits อะง่ายกว่าแต่ว่า มัน repeat แบบ เดี๋ยวเราจะไปที่บ้านต้นไม้แล้วก็ไป claim rewards แล้วก็เดี๋ยวก็จบคลิปที่บ้านต้นไม้ก่อนนะทุกคนเพราะว่าเรารู้สึกเหมือนคลิปเริ่มยาวแล้วก็เดี๋ยวจบคลิปที่บ้านต้นไม้ก่อนแต่ว่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแพ็กเกจนี้ให้เท่าไหร่ ให้ตั้ง870เฮ้ยให้ที่ขี่ด้วยอะ มาถึงแล้วได้แบบอย่าทำเสียง ASMR ตอนนี้ โอเคมาหาคนนี้แล้วก็ นี่ sure เรากำลังประจนภัยไปที่เวชไรน์ อยู่ดีๆมีพวก panther มาโจมตีเราคุณช่วยจัดการมันได้ปะ โอเคก็คือเราต้อง อ๋ออันนี้คนละ quest มินดี้ตามเรามา ตรงบะกระเป๋าพวกเราเต็มตอนเนี้ย มาขายกัน
แล้วกระเป๋าเราไม่เต็ม
นี่ตามเรามา
คนละที่เหรอ
กระเป๋าเธอ ตามเรามาตรงนี้ไม่ตรงนี้คือที่ขายของ มั้ง อินคืออะไร <coughs> โอเคไม่ต้องมีที่นอนตรงนี้ด้วย เราแค่งงเฉยๆว่าแบบ ที่ขายของอยู่ไหนอะที่นี่ก็มีทุกอย่างนะแต่แบบที่ขายของอะ storage ไปต่อ ตรงนั้นอะดีตรงเนี้ย
No
มี quest board available ยัง
no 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 no.
โอเค หาคนนี้ นี่ให้มอมเมนแป๊บหนึ่งได้ปะ พวก swamp กับไรกับพวกแม่น้ำอะเต็มไปด้วย reptile อะคุณช่วยจัดการมันได้ปะไม่อะ
คนนั้นนี่แหละ
คนนี้เฮ้นาย โบจอนนี่นายช่วยฟังเราแป๊บหนึ่งได้ไหมพวกแมงมุมมาโจมตีพวกเรา พวกเรายังไม่พอมันดี หมายถึงจะรับ quest ไปก่อนก็ได้นะแต่เดี๋ยวแบบที่ quest มันเต็ม หมายถึงแบบไม่ได้เต็มหรอกแต่ก็เยอะ แต่ว่า ขายของตรงไหนน่ะ เอาไปเถอะกลับไปที่เมืองเถอะเพราะเราก็ทำ quest อันหนึ่งเสร็จแล้ว นี่ไงคนขาย ขายให้หมดเลยมเด้
ถ้าเขาอยู่ทุกที่เลยอะ
โอ้เผื่อขาย slime core อะ ไม่ เราเผื่อขาย item ไปเยอะมากเลย โอเคบายบายเสร็จแล้วที่เราได้มาตั้ง27 silver นะไปเถอะมันได้ไปแล้ว
ขี้เกียจ
โอเคไปไปไปกลับลงไปกันเถอะ เดี๋ยวเราไปทำ quest เสร็จ เออ จบคลิปแค่นี้ก่อน แต่เดี๋ยวนะ ตามหาคนนี้ก่อนเถอะ คนนี้เขาอยู่ไหนเนี่ย
อาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่ก็ได้
เดี๋ยวนะ เราขอดูแป๊บนึงนะ เขาบอกให้ delivery ให้คน package อ๋อ คนนี้เป้าตามเรามาตามเรามาดิ package village deep in great wood forest north of Way Shrine คนนี้ป้าเออจริงด้วย นี่ โอเค เรามีแพ็กเกจสำหรับเธอ เออกดอัน ไม่ไม่ไม่ อันที่สองอะโอ้เธอมีเรนเดียร์ช่วยแอนดรูด้วยเขาให้ทำอะไรต่อ เออคุยกับคนนี้เลย อ๋อกลับไปหานั้นอ๋อกลับไปหาสองคนนั้น โอเค ก็จบคลิปแค่นี้นะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ขอลาไปก่อนนะทุกคนสำหรับคลิปนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย